สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับ ใน Channel PONYTHSHOPs นะครับ วันนี้นะครับพี่ไบค์จะมาบีบสกุชชี่ทุกแบบที่มาใหม่ตรงนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากชิ้นไหนก่อนดีตืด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 เริ่มจากชิ้นแรกนะครับ อันนี้ก่อนเลยตืดตืดตืดตัวนี้ใช้ชื่อว่า Chucky Chucky Paws นะครับ เป็นสกุชชี่ไข่ นะฮะ แล้วก็มีไก่เหมือนไก่ ไก่คาบไข่ ตัวนี้นะครับจะเป็นของยี่ห้อ อะไรเอ่ย Cutie Creative นะครับ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะครับ จริงๆมี สาม ใช่ไหม แต่ว่าพี่ใบได้มาแค่ สอง สีนะครับ อันนี้จะเป็นไก่สีชมพูแล้วก็ไข่เป็นแบบน้ำลายไหลสีเหลืองนะครับ นี่ ว้าว สโลว์มากนะครับ อ่ะ อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นไก่สีขาวนะครับ ส่วนตัวไข่เนี่ยจะเป็นเหมือนสีลุ้งๆนะครับ นี่เป็นสีลุ้งแบบนี้มีรอยไข่แตกด้วย นี่โหยสโลว์มาก สโลว์มากๆเลยนะครับ ก็อันนี้นะพี่ถือว่าแบบเขา create มากเลยก็คือเอาไข่นะเอาไปใส่ไว้ในปากไก่ได้ด้วยนะครับ น่ารักมากๆเลย นี่ ชิ้นต่อมาเป็นปังแองจี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เคยบีบไปแล้ว เพราะฉะนั้นข้าม ต่อมา คืออันนี้นะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย หาชื่อก่อน
แพทแพทซูครับ
เป็นแพทแพทซู Pop Pop Sheep นะครับ เป็นเป็นยี่ห้อแพทแพทซูนะครับ รุ่น Pop Pop Sheep มาดูกันดีกว่า กล่องสวยมากๆเลยนะครับน้องๆ ตัวที่แล้วเป็นแกะใหญ่ อันนี้เป็นแกะบนจานบิน มีกี่สี มีสีเดียวนะครับ
สีเดียวครับ
มาดูกันเลย อุ้ยกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมแบบหวานๆ เปรี้ยวๆนะครับ เนี่ย น่ารักไหมให้ดูก่อน ให้ดูชิ้นงานก่อน นี่ตัวจานบินเป็นรูปหมูด้วยนะ แล้วก็มีหางหมูข้างหลัง ส่วนตัวแกะเนี่ยใส่มงกุฎด้วยนะครับ มาลองบีบกันนะ โอ้ สโลว์อยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ ว้าว น่ารักอ่ะ นี่ลายเส้นอย่างนี้นะครับ แพทแพทซูตรงนี้ อ่ะ มาดูที่ชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ จากตรงนี้เราก็มาดูบนโต๊ะบ้าง อันนี้มีถั่วของ Cutie Creative นะครับ ซึ่งอันนี้เคยบีบไปแล้ว เพราะฉะนั้นไม่บีบซ้ำนะ อ่า อันนี้มาใหม่ อันนี้มาใหม่นะครับ เป็นป๊อปคอร์น ซึ่งจะมีทั้งหมด กี่สีเนี่ย สามสีนะครับ เอาอันไหนก่อนดี เอาสีชมพูก่อน ตัวนี้นะครับ เป็นของลายเส้นเหมือนคิวตี้เลย แต่ไม่ใช่ เป็นของ Jingle Bells นะครับ เป็นของ Jingle Bell นะครับ
เป็นแบรนด์คนไทยครับ
เป็นแบรนด์คนไทยด้วยนะครับ นี่ อันนี้คือโลโก้นะครับ นี่ป๊อปคอร์นนะครับ อันนี้เป็นสีชมพูนะ ลองแกะดู อืม กลิ่นหอมหวานนะครับ อันนี้เป็นสีชมพู มีลายเส้นด้วยนะครับ ลายเส้นเขียนว่า Jingle Bell ตรงนี้นะ นี่ นะครับ อันนี้จะเป็นป๊อปคอร์นสีชมพู แล้วก็ตัวตัวกล่องใส่เป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนแบบรอยข้าวโพดไหม้เนาะ นี่ หุย slow มากเลยนะ อืม หอมอ่ะอันเนี้ย อ่ะ มาดูอันต่อไป สีนี้ละกันเนาะ สีปกติ เป็นถังสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวข้าวโพดจะเป็นสี สีข้าวโพดเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็สีสวยดีนะ โอ้ยสโลว์มาก เนื้อดีอยู่นะพี่โกลองบีบดูสิ
อันเนี้ยกลิ่นเหมือนกับ พวกอ่าคิบุเมื่อก่อนอะพวกไอติม
อืม เออ ใช่ใช่ใช่พวกไอติมคิบุเลยอ่ะ กลิ่นเดียวกันเลย และสีสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นสีข้าวโพดแหละ แต่ว่าตัวกล่องนะครับ จะเป็นสีรุ้งนะครับ นี่ อืม อันนี้กลิ่นเหมือนอะไรอ่ะ พี่โกลองดมดู คุ้นๆน่ะ เนาะ คล้ายๆกับพวกเล่ยๆคีบุอ่ะเออ
เค้กเค้กสามเหลี่ยมของคิบุเออ
นี่นะครับ เฮ้ย มันมีมากกว่าสีรุ้งนะเนี่ย มันมีมากกว่าเจ็ดสีอ่ะ มันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีตั้งแปดสีนะครับ เยอะกว่าเจ็ดสีอีก อันนี้บีบแล้วมันจะเหมือนมีลมอยู่ข้างในเลยนะ เนี่ย โอ้ยแต่สโลว์อยู่นะ หอมอ่ะ น่ารักอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบอันนี้ <laughs> อ่ะ มาดูอันต่อไป อันต่อไป พีช อันนี้ อันนี้ไม่ได้ใหม่มาก แต่ว่าเป็นอันที่แบบใครๆก็ต้องมีนะอันเนี้ย อันนี้เคยบีบยัง
อืมยังยังครับ
จำได้ไหม จริงเหรอ
ยังไม่เคยบีบโชว์
ยังไม่เคยบีบโชว์ อ่ะ บีบหน่อยแล้วกัน แกะก่อนนะ อันนี้บีบในแพ็กเกจเลยแล้วกัน จากนั้นจะบีบเบาๆนะ เนื้อดีอยู่แล้วเนาะไอบลูมอะ
แต่ว่ากลิ่นทะลุเลยอะ
จริง โอ้ย slow มาก ดูดิ ฟินมากอันเนี้ย เนี่ย อืม กลิ่นพีชหอมมากๆเลย
อันนี้เริ่มหายากแล้ว
ใช่ อันนี้เริ่มหายากแล้วเนาะ ใครมีแล้วบ้าง ใครมีแล้วคอมเมนต์บอกด้วย อ่ะ อันต่อไป อันนี้อันนี้เคย
ถังน้ำผึ้งดีกว่าถังน้ำผึ้ง
ถังน้ำผึ้งเหรอ อ่ะถังน้ำผึ้ง
อ่าแบรนด์เดียวกันกับป๊อปคอร์น
อ๋อ แบรนด์เดียวกันกับป๊อปคอร์น คือเขาเพิ่งมาใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
แต่ว่า front อะมันเหมือนคิวตี้เลยไหม ถ้าเกิดเราเอามาเทียบกัน เนี่ย ดูดิ เห็นปะ เหมือนจริงๆ คือเมื่อกี้ เมื่อกี้ไบร์ทบอกว่าเออ มันเหมือนคิวตี้ มันเหมือนจริง อันนี้ชื่อรุ่นว่าฮันนี่ ก็คือถังน้ำผึ้งนั่นแหละ นึกถึงอะไร เห็นถังน้ำผึ้งแล้วนึกถึงอะไร พี่โกนึกถึงอะไร
มีภู
ถูกต้อง <laughs> นึกถึงหมีพูห์เหมือนกัน โอ้ย น่ารักอะ กลิ่นหวานๆนะ อันนี้จะเป็นกลิ่นหวานๆ ให้ดูก่อนชิ้นงานเป็นอย่างนี้ เป็นเหมือนน้ำผึ้งไหลออกมาด้วยนะครับ นี่ อันนี้เป็นลายเส้น นะ Jingle Bell อันเนี้ยเนื้อเขาจะนิ่มๆ นิ่ม นิ่มกว่าข้าวโพดนิดนึง
มีเนื้อคล้ายๆแบบพวกเลยๆอะ
อืม ดูดิ แล้วมัน slow มาก คือแบบ slow slow มากๆ เนี่ย ดูดิ
เราอะอ่านเรื่อยๆแต่เด็กๆเด็กๆอ่านอะไรกัน
เหลยเหลย <laughs> เลยเลย เลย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  โอ้ยมีหลายอันอะ <laughs> โอ้ยแต่ slow มากเลย ชอบอะ
โอ้ย
เนาะ slow slow อ่ะไว้ก่อน อ่ะ อันต่อมาเอาอะไรดีเอ่ย เอาอะไรดีพี่โก
เอาตุ๊กตาไล่ฝนก็ได้ครับสีส้ม
ตุ๊กตาไล่ฝนเนาะ ตุ๊กตาไล่ฝน อันนี้ของยี่ห้ออะไรเอ่ย
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
ไม่มั่นใจ ใช่ไหม ปึ๊บ จูบจุบบี้ ของจุบบี้สกุชชี่ครับ นี่ แบรนด์ของจุบบี้สกุชชี่ เป็นตุ๊กตาไล่ฝน จริงๆมันจะมีของคิบุใช่ไหมที่เคยออกมาแล้วเป็นตุ๊กตาไล่ฝนสีเหลืองกับสีชมพู อันนี้เป็นสีขาวนะ เป็นของอีกยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อจุบบี้ นี่ไง เทลุสุ อืม นี่ อุ๊ย คือเนื้องานดีมากนะครับ จะเป็นแบบมุกๆนะครับ จะเป็นสีมุกๆ แล้วก็มีมงกุฎสีเหลือง แล้วก็มีแถบสีสามสีนะครับ เป็นสีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีฟ้านะครับ นี่น่ารักอ่ะ
กลิ่นเหมือนกินโซดาเลยนะ
อืม จริง อันนี้เป็นลายเส้นนะครับ จุบบี้ ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงด้านหลัง ตรงนี้ แต่ชอบสีที่เป็นสีมุกมากเลยนะ มาลองบีบกัน เนื้อนิ่มๆด้วยนะ เนื้อแบบนิ่มๆอ่ะ ว้าว สโลว์มาก ดูสิ ดูดิ ว้าว น่ารักมากๆเลยอ่ะ เนี่ย สโลว์มากๆเลยนะครับ อ่ะ เก็บไว้ก่อน มาต่อกันที่ชิ้นต่อไปเลยดีกว่า ตัวนี้เคยบีบแล้วเนาะ
อันนี้น้อง น้องเบอร์ลินเคยมาบีบที่ร้าน
ใช่ไหม น้องเบอร์ลินเคยมาบีบที่ร้านแล้ว เราจะข้ามหนึ่งอัน อุ้ยเหลืออีกแค่สองตัวแล้วใช่ไหม อ๋อมีตัวนั้นด้วยเหลืออีกสามอันพุดดิ้งก่อนแล้วกันเนาะ
พุดดิ้งพุดดิ้ง พุดดิ้งก่อน
พุดดิ้งมีทั้งหมด
สองสี
สองสีนะครับ เป็นเหมือนราด ราดอะไรนะ คัสตาร์ดสีเหลือง แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วย
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่คัสตาร์ด
นี่ นี่ อันนี้เป็นพุดดิ้งนะครับ ของยี่ห้อ อาร์ Lady นี่ ของยี่ห้อ อาร์ Lady นะครับ แสดงว่าไม่แพง <laughs> ถ้าของยี่ห้อนี้ไม่แพงนะครับ น่ารักอ่ะ อุ้ยเนื้อนิ่มมาก อุ้ยกลิ่นหอมทะลุ ทะลุซองเลยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ลายเส้น อาร์ Lady นะครับ นี่ เป็นสตรอเบอรี่คัสตาร์ดพุดดิ้งนะครับ โอ้ย slow มาก
ไม่อยากลองจับ นุ่มอ่ะ
นุ่มเนาะ เดี๋ยวแกะสีแดงก่อน สีแดงนี้แสดงว่าราดซอสสตรอเบอรี่ เนี่ย อันนี้คือสตรอเบอรี่นะครับ เป็นแบบราดซอสสตรอเบอรี่ อันนี้จะเนื้อแน่นกว่านะ อันนี้นุ่มกว่า อันนี้เนื้อแน่นกว่านะครับ ใช่ไหม
ใช่
เนื้อแน่นกว่า แต่ว่า slow เหมือนกันนะครับ มาดูกันไหมว่าอันไหนจะ slow กัน หนึ่ง สอง สาม อ่า สีนี้ slow กว่านะครับ แต่นี่มันสีสดเนาะ สวยทั้งสองอันเลยนะครับ น่ารักอ่ะ เนี่ย วางเรียงๆกันเนี่ย น่ารักมากๆเลย อ่ะ วางไว้ก่อน ต่อมาจะเป็น ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มีทั้งหมด
สองสี
สองสีนะครับ ชื่อว่า Mocha Pokka The Rare นะครับ เป็นสกุชชี่ของอะไรเอ่ย เป็นสกุชชี่ของ Squishy Station นะครับ พี่ไบค์แกะออกมาทีเดียวเลยสองอัน เดี๋ยวเรามาบีบแข่งกันนะว่าไหนมันจะ slow กว่ากัน
อันนี้มาผิดฤดูแน่เลย
อันนี้มาผิดฤดูใช่ไหม เนี่ยคือร้อนไหมเหงื่อแตกหมดแล้วนะ แต่นางใส่ชุดกันหนาวจ้า แกะไงเนี่ย ปึ๊บ อ่ะมาดูสีขาวกันก่อนนะครับ สีขาวจะใส่หมวกกันหนาวแล้วก็ใส่ผ้าพันคอสีม่วงนะครับ แล้วก็ถือหัวใจสีม่วงด้วย นี่ลายเส้นอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ Squishy Station แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็นอันนี้ มีสองชื่อนะ ตัวนี้จะชื่อว่า Pokka ตัวนี้ชื่อว่ามอคค่า เอามาดูตัวมอคค่ากันนะครับ ตัวมอคค่าจะเป็นสีออกส้มๆอ่อนนะครับ ส้มอ่อนแล้วก็ใส่หมวกสีส้มถือหัวใจสีส้ม แล้วก็ตัวผ้าพันคอจะเป็นสีฟ้านะครับ ตัวนี้ชื่อมอคค่า ตัวนี้ชื่อป๊อกก้านะ มีสองชื่อ คืออันนี้แสดงว่าถ้าเกิดจะสะสมก็ต้องสะสมทั้งทั้งสองตัวเลย เพราะว่ามันมาคู่กันนะครับ นี่อ่ะลองบีบกันนะฮะ ตัวนี้ก่อนมอคค่า slow นะ อ่ะ ป๊อกก้า slow เหมือนกัน มา ทีนี้เรามาแข่งกันว่าทั้งสองตัวตัวไหนจะ slow มากกว่ากันนะครับ หนึ่ง สอง สาม
พอๆกันอะ
พอๆกันเนาะ เท่ากันเลยอ่ะ เนี่ยน่ารักอ่ะ
ไหนขอดมกลิ่นหน่อย
กลิ่นหวานๆอ่ะ
อันนี้กลิ่นหวานอ่อนๆหืมไม่ใช่
เหมือนกัน อันนี้กลิ่นเปรี้ยวกว่า
อันนี้กลิ่นมอคค่า
อันนี้กลิ่นมอคค่าเหรอ
อืม
แล้วป๊อกก้ากลิ่นอะไร
อืม
กลิ่นหวานๆ อ๋อจริงๆด้วย อันนี้กลิ่น อันนี้กลิ่นมอคค่าเลยอ่ะ แต่ป๊อกก้าไม่รู้เป็นกลิ่นอะไรอ่ะ
อันนี้กลิ่นแบบมันอ่อนๆอ่ะ
อืม
มันอ่อนกันแต่ว่ามันอ่อนเปรี้ยวๆหวานๆ
เนาะ อันนี้จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ ป๊อกก้ากับมอคค่า มา ดูอันสุดท้าย โอ้ยนี่เละหมดแล้วนะเนี่ย <laughs> วางไว้ไหนก่อนดี วางไว้นี่ก่อน ว้ายหล่น อันสุดท้าย ข้ามก่อนนะครับ คือ ตัว นี้มันมีสองมันมีสองสีนะ เป็นแบบ สีอ่อนกับสีเข้มอ่ะ เป็นโดนัทนะครับ แกะก่อน
ตัวนี้เป็นของ Cutie Creative ทำร่วมกับ Toy Box Shop
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
อุ้ยเลิศจังเลยอ่ะ เอามาแกะเอาสองอัน อ่ามาดูกันนะครับ มาดูกันที่ตัวสีเข้มก่อนนะครับ นี่เห็นไหมเป็นพูนิมารุ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
Cutie Creative อ่าคิมมี่
คิมมี่
อืม
ใช่ไหมพี่โกมั่ว <laughs> เป็นคิมมี่นะครับทำคู่กับ Toy Box Shop นะครับ เขาทำร่วมกันนี่ไง คิมมี่แคนดี้กับ Toy Box Shop เป็น I love Donut นะครับ เขียน I love I love อย่างนี้นึกถึง I Boom เหมือนกันเนาะ อุ้ยมีแท็ก มีตัวเอ้ยอะไรนะ ตัวห้อยโทรศัพท์มาด้วย เอาออกก่อน เก็บไว้ในซอง อันนี้เป็นตัวสีเข้มนะครับ นี่จะเป็นโดนัทเนี่ยชิ้นงานเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสีรุ้ง นี่เห็นไหม ปึ๊บเนี่ย จะเป็นสีรุ้งแบบนี้นะครับ นี่อุ้ยเนื้อดีมากเลยอะเนื้อนิ่มมากๆเลย
อืม
<laughs> อันนี้คือลายเส้นนะครับ Creamy Candy สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าไม่ได้มีลายเส้นของ Toy Box Shop มาด้วย สีเป็นอ่ากลิ่นนะครับ เป็นกลิ่นสับปะรดนะครับ เปรี้ยวๆเลย อันนี้เหมือนเห็นน้องสแตมนะครับ ถ่ายลง ไอ จี นะ พี่ก็เลยแบบ อุ๊ย ชอบมากเลยอยากได้เนี่ย น้องสแตมทำแบบนี้ น่ารักมากเลย อ่ะ มาดูที่สีพาสเทลกันบ้างดีกว่า สีพาสเทลนะครับ ซองเหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวเขียน I love donut แฟบ อุ้ย อุ้ย อันนี้เขาใส่มาให้เราสองอันเลย <laughs> ถือว่าฟุก นะฮะ นี่ กลิ่นเหมือนกันนะครับ กลิ่นเหมือนกัน แต่ว่าตัวสีอันนี้จะออกสีพาสเทลมากกว่านะครับ เนี่ยลองบีบดู สโลเหมือนกันนะครับ นี่ เห็นไหม สีต่างกันนะ อันนี้จะออกสีพาสเทลแล้วก็จะมีความสีมุกมากกว่า แต่อันนี้สีจะสดกว่านะครับ นี่
กินแบบเนี้ยคลาสสิกกับสนิมสีนี้
ใช่
ของคุณมารุ
ก็คือสีกลิ่นเหมือนทุตตี้ฟุตตี้แต่มันจะออกเปรี้ยวๆเหมือนสับปะรดมากกว่า อืม เนี่ย เนี่ย ข้างหลังก็เขียนว่า Creamy Candy สองพันสิบเจ็ด เหมือนกันนะครับ โอ้ ทำไมไม่มีลายเส้นของ Toy Box Shop เนาะ แปลกจัง น่ารักอะ ชอบอันเนี้ย อันนี้ต้องเก็บไว้ทั้งสองสีเลยอะ น่ารัก เป็นไงครับน้องๆ สกุชชี่ทั้งหมดที่พี่ไบค์นำมาบีบให้ดูกันในวันนี้ น่ารั ทุกตัวเลยใช่ไหมครับน้องๆ ส่วนน้องๆ คนไหนสนใจนะครับ ตอนนี้นะครับที่ร้าน Pony ที เอช Shop ชั้นหกพันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานก็มีมาวางจำหน่ายแล้วนะครับ หรือว่าน้องๆ คนไหนมาหน้าร้านไม่ได้ไม่ต้องเสียใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้เลยที่เพจ Facebook และก็ Instagram ของ Pony ที เอช Shop นะครับ น้องๆ คนไหนชอบพี่ไบค์มาบีบสกุชชี่แบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปให้พี่ไบค์ด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้า น้องๆ อยากให้พี่ไบค์บีบสกุชชี่ชิ้นไหน คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
สำหรับน้อง ๆ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ ๆ ได้เลยครับ